สวัสดีค่ะ Topsib กว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกจะเติบโต ก็ต้องผ่านการเกิดจากท้องแม่ด้วยกันทั้งนั้น แต่นอกจากการลืมตาดูโลกแบบธรรมดาทั่วไปแล้ว ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดที่ให้กำเนิดเจ้าตัวเล็ก แบบไม่เหมือนใครอยู่จริงๆ แถมบางชนิดตัวผู้ยังให้กำเนิดอีกด้วย แต่จะเหมือนหรือแตกต่างกันขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ ตะขาบ แค่เห็นก็ถึงกับขนแขน stand up กันไปเลย เพราะลำพังแค่ตะขาบตัวเดียวก็แย่แล้ว แต่นี่ยกกันมาทั้งรัง เป็นกลุ่มเป็นก้อน อยู่ใต้ขามามีตะขาบกันเชียวค่ะ แม้จะไม่เป็นมิตรกับสายตาพวกเราสักเท่าไหร่ ถ้ามองในแง่ความเป็นแม่ จัดให้ร้อยเต็มสิบกันไปเลย เพราะแม่ตะขาบใช้วิธีการวางไข่ไม่เหมือนใคร ด้วยการกอดเอาไว้ตลอดเวลา เพื่อให้ความอบอุ่น และป้องกันไม่เกิดเชื้อราเข้ามารุกรานลูกๆของมัน จนกว่าจะเติบโต มีขาครบ และพร้อมออกไปตลอดโลกกว้างได้ โอ้ นี่มันแม่ดีเด่นชัดๆเลย แต่อย่าเพิ่งมอบมงให้มันล่ะ เพราะหากมีภัยมาถึงตัว หรือถูกรบกวนในระหว่างที่กกไข่อยู่ มันก็พร้อมจะจากลูกๆของมัน ไปโดยไม่บอกลาเหมือนกัน และปล่อยให้ไข่ที่เหลือถูกเชื้อรากินต่อไป เอิ่ม อย่างนี้ลูกๆ คงต้องช่วยกันภาวนา ขออย่าได้มีใครมารบกวนแม่ตะขาบเลยนะ ปลาจอฟิช หรือที่รู้จักกันอีกชื่อว่าปลาอมไข่ จะเป็นอีกหนึ่งคุณพ่อดีเด่นระดับโลกที่ควรปรบมือให้ เพราะหน้าที่ดูแลไข่จะตกเป็นของคุณพ่อทันทีหลังจากผสมพันธุ์ อย่างกับว่าช่วยแบ่งเบาภาระกับคุณแม่ยังไงอย่างนั้น โดยปลาตัวผู้จะใช้กรามใหญ่ๆ คอยปกป้องลูกน้อยเอาไว้ เมื่อไข่ปฏิสนธิพร้อมสร้าง เอ็ม บริโอ แล้ว คุณพ่อปลาจอฟิชจะอมไข่เป็นร้อยๆฟองเอาไว้ในปาก ปกป้องดูแลอย่างดี ระหว่างที่ไข่เริ่มพัฒนาเป็นตัวอ่อน และพร้อมจะฟักออกมาเป็นตัว และเมื่อลูกๆออกมาท้องทะเล พวกมันก็จะว่ายออกจากปากของคุณพ่อเอง ส่วนที่บอกว่าต้องยกให้มันเป็นคุณพ่อตัวอย่าง ก็เพราะว่าระหว่างที่อมไข่เอาไว้ เจ็ดถึงเก้า วันเนี่ย มันจะไม่ได้กินอะไรเลย จนกว่าลูกๆของมันจะฟักออกมา ถ้าจะยอมอดอาหารจนร่างกายอ่อนแอขนาดนี้ ต้องมอบโล่คุณพ่อดีเด่นให้ซะแล้วค่ะ หมึก ถ้าบอกว่าหมึกออกลูกเป็นไข่ ก็คงไม่น่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่ เพราะใครๆ ก็เคยกินไข่ของมันมาแล้วทั้งนั้น แต่วิธีการที่หมึกตัวจิ๋วออกจากไข่ไปสู่โลกกว้างนี่นะสิ จัดว่าเด็ดมาก เพราะพวกมันเปลี่ยนสีได้อัตโนมัติ เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย ขอเท้าความไปตั้งแต่แม่ของมันพบรักกับพ่อสักหน่อย หลังจากที่ไข่ผสมกับน้ำเชื้อแล้ว หมึกตัวเมียก็จะคอยดูแลไข่เอาไว้ ส่วนตัวผู้นั้นขอไม่พูดถึง เพราะเดสมอเร่ไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยตัวเมียก็จะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนาน สองถึงสิบ เดือน จนกระทั่งลูกหมึกในไข่ออกมาผจญภัยบนโลกกว้าง เมื่อตัวอ่อนสีขาวฟักออกจากไข่ปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนสีปั๊บ โดยมีอยู่สองเหตุผล นั่นก็คือ อาจเป็นเพราะถุงไข่เก็บกักเม็ดสีเอาไว้ หรืออาจเกิดจากความเครียด พวกมันจึงต้องเปลี่ยนสีแบบฉับพลัน เพื่อป้องกันตัวเองก็ได้ แต่ไม่ว่าเหตุผลไหน มันก็ทำให้มนุษย์อย่างเราประหลาดใจอยู่ดี ผึ้ง นอกจากรังผึ้งหกเหลี่ยมเล็กจิ๋วที่ต่อกันเหมือนเขาวงกตจนเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์แล้ว การเกิดก็น่าทึ่งไม่แพ้กัน เพราะนางพญาผึ้งมีหน้าที่ออกไข่อย่างเดียว ซึ่งจัดว่าโหดเหมือนโกรธใครมา ถึงวันละกว่า สองพัน ฟอง โดยที่พวกมันก็จะเจริญเติบโตในห้องเล็กๆแห่งนี้เป็นระยะเวลาประมาณ สิบหกถึงยี่สิบสี่ วัน โดยนางพญาจะออกไข่ลงในรังผึ้งหกเหลี่ยม ทีละช่องทีละช่องวนไป หลังจากนั้น สาม วัน ไข่ก็จะกลายเป็นตัวอ่อน ซึ่งเบบีแรกเกิดยังหาอาหารเองไม่ได้ ผึ้งงานที่เป็นเหมือนพี่เลี้ยงก็จะป้อนอาหารเหลวขุ่นให้ และไม่ใช่แค่ตัวอ่อนเท่านั้น นางพญาเองก็จะได้รับอาหารส่วนนี้เหมือนกัน อีกหกวันถัดมา เราจะเริ่มเห็นเป็นตัวผึ้งชัดเจน แต่ตัวน้องยังขาวใสปิ๊งอยู่ จนกระทั่งเข้าสู่ระยะสุดท้าย ประมาณเก้าวันให้หลัง สีของดวงตาเริ่มเปลี่ยน ผิวข้างนอกเริ่มแข็งขึ้น กลายเป็นสีน้ำตาลดำ และพร้อมบินไปสู่โลกกว้างแล้วค่ะ นกกีวี เรารู้จักพวกมันดีว่าเป็นนกประจำชาติของนิวซีแลนด์ บอกเลยว่าเห็นตัวแค่นี้แข็งแรงสุดๆ แม้จะมีขนาดเท่าไก่ แต่ว่าไข่ของมันใหญ่กว่านกปกติถึงหกเท่า มีความยาวประมาณ สิบสอง เซนติเมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง แปด เซนติเมตร หรือหนึ่งในสี่ของขนาดตัวมัน เวลาไปไหนมาไหน มันก็จะแบกสังขารตัวเอง ปุเลงปุเลงไปด้วยจนกว่าจะคลอด แค่นั้นก็ดูลำบากแล้วใช่ไหม ที่น่าตกใจคือ ตลอดชีวิตของพวกมันไม่ได้วางไข่แค่ฟองสองฟอง แต่มากถึงหนึ่งร้อยฟอง โอ้โห ท้องเก่งกันจริงๆ โดยแต่ละครั้งคุณแม่นกกีวีจะแบกไข่ไว้นานถึง สามสิบ วัน แล้วค่อยเบ่งไข่ออกมา ก่อนที่ลูกนกกีวีหน้าตาไร้เดียงสา ก็จะค่อยๆกระเทาะเปลือกออกมา ให้ทุกคนได้เห็นกัน หลังจากมันลืมตาดูโลก เจ้าเบบีก็จะสามารถยืนหรือวิ่งปลอได้ทันที ไม่ต้องคอยดูแลฟูมฟักอีก เพราะว่าในช่วงที่อยู่ในไข่ พวกมันได้รับอาหารมากพอ และพัฒนาร่างกายอย่างเต็มที่แล้วนั่นเอง ม้าน้ำ ในขณะที่ยอดคุณแม่ตัวอื่น เขามีหน้าที่ต้องดูแลลูก แต่ถ้าเกิดมาเป็นม้าน้ำแล้วก็ บอกได้เลยว่าโชคดีและน่าอิจฉาสุดๆ เพราะจุดนี้คุณพ่อจะทำหน้าที่อุ้มท้องและคลอดลูกออกมา โดยที่คุณแม่มีหน้าที่แค่วางไข่ไว้ในกระเป๋าหน้าท้องของตัวผู้ตอนปฏิสนธิเท่านั้นเอง หลังจากที่ไข่ผสมกับน้ำเชื้อเรียบร้อยแล้ว ตัวผู้ก็จะทำหน้าที่อุ้มท้องต่อไปอีก สามถึงสี่ สัปดาห์ เมื่อเวลาคลอดมาถึง มันก็จะหาที่สงบสงบซ่อนตัว เพื่อเตรียมตัวเบ่งลูกๆออกมา ซึ่งตอนนี้ร่างกายมันจะหดเกร็ง จนกระทั่งได้เวลา เหล่าม้าน้ำจิ๋วตัวน้อยก็จะพุ่งออกมาจากกระเป๋าหน้าท้องทีละหลายตัว ว่ากันว่าแต่ละคอกนี่มีเป็นพันๆตัว ถึงจะลูกดกไปหน่อย แต่ใช่ว่าพวกมันจะโชคดีทุกตัวนะ เพราะโอกาสรอดชีวิตมีน้อยมาก แค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งส่วนมากก็จะกลายเป็นอาหารอันโอชะของปลาตัวใหญ่ ตามสเต็ปห่วงโซ่อาหาร โถ น่าสงสารซะจริงๆ คางคกสุรินาม หากคุณเป็นโรคกลัวรูระก็ขอแนะนำให้นับหนึ่งถึงร้อยทำใจไว้ก่อนเลย เพราะการเกิดของคางคกสุรินามไม่ค่อยน่าดูสักเท่าไหร่ เพราะพวกมันออกมาลืมตาดูโลกจากหลังแบนๆของแม่ของมันนะสิ หลังจากที่ทั้งตัวผู้และตัวเมียผสมพันธุ์กันในน้ำเป็นเวลาเกือบทั้งวัน คางคกสุรินาม ตัวผู้ก็จะนำไข่ที่ได้รับน้ำเชื้อกว่าหนึ่งร้อยฟอง ไปฝังไว้บนหลังตัวเมีย จากนั้นผิวหนังด้านหลังก็จะเริ่มขยายขึ้นมาปกคลุมฟองไข่เอาไว้จนเกือบมิดชิด จะเรียกเจ้าคางคกนี้ว่าแม่ผู้แบกไข่ไว้บนผิวหนังก็คงได้ ไม่นานจากนั้นตัวอ่อนในไข่ก็จะเริ่มเติบโตอยู่ภายใน หลังจากฟักออกมาเป็นลูกออส ลูกๆก็ยังคงอาศัยอยู่ในรูบนหลังของแม่ต่อไปอีกสักพัก เพื่อให้ร่างกายเติบโต ก่อนจะพุ่งตัวออกมาจากหลังคุณแม่สุดที่รัก พร้อมออกไปเผชิญโลกกว้างต่อไป ถ้าการเกิดของพวกมันจะสะพรึงกันไปถึงดาวอังคารขนาดนี้ ไปดูอันดับต่อไป แก้เครียดน่าจะดีกว่าค่ะ แมลงช้างปีกใส เจ้านี่เป็นขวัญใจของเกษตรกรตัวยงเลยก็ว่าได้ เพราะตัวอ่อนของมันช่วยจัดการศัตรูพืช อย่างเพลี้ย ไร และพวกหนอนตัวเล็กๆได้ดีเวอร์ จนแทบจะมอบมงให้ แต่นอกจากจะมีดีมีประโยชน์แล้ว การวางไข่ของมันก็ยังสวยงามชวนฝันมากๆด้วย เพราะไข่ของแมลงช้างปีกใสจะมีเส้นใยยาวบางสีขาวห้อยออกมา และไข่เหล่านั้นจะพริ้วไปกับสายลม ส่องประกายล้อไปกับแสงแดด สวยมากๆเลยล่ะ ซึ่งหลังจากตัวเมียวางไข่ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ วันต่อมา ตัวอ่อนก็จะออกมาดูโลก และจัดการกินศัตรูพืชตัวเล็กๆเป็นอาหารจนหมด แล้วจึงเริ่มเก็บตัวเข้าสู่ภาวะดักแด้ เพื่อพัฒนาร่างกายอีกครั้ง หลังจากทำตามสัญญาไม่นาน น้องๆ ก็พร้อมสยายปีกกลายเป็นแมลงช้างปีกใสโตเต็มวัย ที่จะกินเฉพาะน้ำหวานจากพืชเป็นอาหาร รวมทั้งสิ้นตั้งแต่เป็นไข่ จนกลายเป็นแมลงแสนน่ารัก ก็ใช้เวลาเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ วันเท่านั้น ว่าแต่ถ้าลมพัดแรงๆ ไข่ของพวกมันจะหลงทางกลับบ้านไม่ถูกกันไหมเนี่ย แมลงดานา ไข่ที่เห็นเป็นแผงบนหลังเจ้าแมลงตัวนี้อาจทำให้ใครหลายคนขนลุกซู่กันใช่ไหมคะ แต่อย่าเพิ่งร้องอีกนะ เพราะนี่คือแมลงดานาแสนอร่อยของใครหลายคนนั่นเอง แต่สิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับการเกิดของพวกมันที่ทำเอาคนอย่างเราต้องสตันกันไปสองวินาที นั่นก็คือหน้าที่ดูแลไข่เป็นของตัวผู้ค่ะคุณผู้ชม โดยหลังจากไข่ได้รับการผสมพันธุ์แล้ว พ่อแมลงดานาก็จะลงทุนกระเตงไข่ทั้งหมดไว้บนหลังไปไหนมาไหน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ โดยไข่ของมันจะเปลี่ยนจากสีขาวอมเหลืองเป็นสีน้ำตาลอมเทา นั่นหมายความว่าตัวอ่อนพร้อมจะออกมาจากเอกพ่อของมันแล้ว แม้ว่าจะออกจากไข่ แต่คุณพ่อก็ยังดูแลต่ออีก สองถึงสาม วัน เพื่อให้แน่ใจว่าพวกมันแข็งแรงพอ และค่อยๆโบกมือลากันไปทางใครทางมัน หลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือน เราก็จะได้แมลงดานาโตเต็มวัยมาทำอาหารอร่อยๆกันแล้วค่ะ ตั๊กแตนกิ่งไม้ หรือมีอีกชื่อเก๋ๆว่า lobster บก เพราะเมื่อโตเต็มวัยลำตัวจะยาวถึง สิบห้า เซนติเมตร และมีเปลือกแข็งแรง เป็นป้องคล้ายกับ lobster ที่ความแปลกไม่ได้อยู่ที่หน้าตาของมันเท่านั้น เพราะตอนเป็น baby นั้น Amazing กว่า โดยตั๊กแตนตัวเมียจะมีการวางไข่ฝังลงไปในพื้นดิน ให้โผล่เหนือขึ้นมาพื้นดินเล็กน้อย ครั้งละประมาณ เก้าถึงสิบ ฟอง จากนั้นไข่สีขาวครีมก็จะค่อยเปลี่ยนสีเรื่อยๆ เป็นสีเทา และกลายเป็นสีดำในท้ายที่สุด ซึ่งระหว่างนั้นตัวอ่อนข้างในก็จะเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งครบกำหนดลืมตาดูโลกในสองสัปดาห์ต่อมา ซึ่งเจ้าตัวเล็กที่โผล่หน้าออกมาจะมีความยาวประมาณ สองเซนติเมตร โดยตอนแรกจะมีสีเขียวเกือบทั้งตัว จากนั้นจึงเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มตามอายุของมัน และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งมากของการเกิดของมันก็คือ แม้ตั๊กแตนกิ่งไม้สามารถวางไข่ได้อีกรอบ โดยไม่ต้องง้อตัวผู้เลย เก๋ซะไม่มีเชียวละ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ